อ่ะวันนี้ก็เป็น Honda Civic Dimension อะไหล่ก็มาถึงแล้ว อันนี้ก็เรื่องส่วนเรื่องราคา ราคาที่ถามกันบ่อยว่าราคา เป็นยังไง ก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อ โดยหลักๆแล้วผมก็จะคิดค่าเฉลี่ยค่าค่าแรงของผม ต่อลูกตกลูกละห้าพันบาท แล้วก็อะไหล่ท่านจะจัดเองก็ได้ หรือให้ผมจัดก็ได้ แต่ถ้าจะจัดเองผมไม่รับประกันงานซ่อม แต่ค่าแรงมีแน่ๆห้าพันต่อลูก ถ้าจะอะไรมาให้ก็ไม่มีงานรับประกัน แต่ถ้า ให้รับประกัน มันก็ธุรกิจนะ มันก็ต้องมีการบวกค่าอะไหล่ไปด้วย ก็ราคาอะไหล่บวกเพิ่มนิดหน่อย เพื่อการความเสี่ยงการเหนียวไว้ก่อนแต่อย่างมุดรุ่นนี้ Dimension ราคาอะไหล่ก็อยู่ ห้าพันบาท ผมคิดค่าซ่อมอยู่หมื่นนึง Civic Dimension ราคาหนึ่งหมื่นบาทค่าซ่อม อันนี้อะไหล่ผมจัดเอง แต่ว่าอะไหล่ตัวไหนที่มีความเสี่ยงน้อย ผมก็จะไม่บวก แต่ค่าไหนมีความเสี่ยงสูง เสี่ยงคือว่าการเอาไปประกอบแล้วใช้งานแล้วมีโอกาสที่ว่าจะผิดพลาดการขับขี่มีเยอะ ผมก็ต้องบวกค่าอะไหล่ด้วย แต่ไอ้รุ่นนี้ผมมั่นใจว่า โอกาสผิดพลาดมีน้อย ผมก็เลยไม่บวก ก็คิดแค่หนึ่งหมื่นบาท ค่าอะไหล่ห้าพันค่าแรงห้าพันหนึ่งหมื่นบาท ราคาก็ประมาณนี้แหละ คือทุกลูกทุกรุ่นทุกยี่ห้อ คือต้องมีกันหน่อยห้าพันคือค่าแรงผม ส่วนอะไรนั่นก็แล้วแต่ว่ารุ่นนั้น อะไรเสียหายเปลี่ยนอะไรบ้าง จะจัดอะไรมาเองก็ได้ไม่ว่า แต่ว่าไม่รับประกัน แต่จะให้ผมจัด ผมรับประกันให้ได้ แต่ต้องมีค่าบวกส่วนต่างของอะไรไปด้วย เพื่อกันเหนียวนะมันเป็นธุรกิจมันไม่ใช่ว่า ทำแค่นี้เฉยถ้าผิดพลาดมาไม่มีปัญหามาผมก็ต้องเคลมให้เคลมให้นั่นหมายความว่าผมต้องควักเนื้อซื้ออะไรไป อะไรบางชิ้นมันราคาแพงกว่าสูงกว่าค่าค่าแรง ต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยนะครับ แต่จัดอะไรมาเองก็ได้ดี แต่เรื่องการประกอบนั้น มันรับประกันให้เต็มที่เลยว่าไม่มีการผิดพลาดแน่นอน นะ แต่ว่าส่วนมากที่ผิดพลาดคือไปใช้งานได้พักเดียวแล้วการใช้งานแบบไล่น้ำมันไล่ระบบไม่พอส่งมาแต่เกียร์ไล่ระบบไม่ดี หรือการเลือนนิ่งไม่มีไม่เป็นประมาณเนี้ยมันก็จะเกิดความเสียหายชำรุดหรือการขับขี่ที่รุนแรงกระชาก พวกของทำมาใหม่นี่คือทุกสิ่งทุกทุกส่วนรื้อออกหมดอย่างนี้เป็นชิ้นนี้ เริ่มจัดเรียงใหม่ บางครั้งมันต้องรอการ ให้มัน เคลื่อนที่คือเข้าที่ให้มันสมดุลต้องใช้ระยะเวลาสักพักนึงบางคนไม่ใช่อย่างนั้นบางคนเอาไปใส่เพื่อขับอัดอย่างเดียวเลยก็ไม่ไหวอย่างนั้นก็เนี่ยเกิดจากการขับขี่ มันก็ต้องมีการรับประกันมันมันมันจะเสียหายมันก็ต้องมีการเหนียวไว้ก่อน แล้วให้แจ้งให้ทราบว่าราคาที่ถามกันก็ประมาณเนี้ยจะไปเช็คราคาอะไรเอาแล้วก็บวกผมไปห้าพันแค่นั้นแหละราคาซ่อม ก็ดูค่าความ